ตินะแบบว่าจะเถียงจะทะเลาะกันเดี๋ยวนี้เราไม่เรานั่งสมาธิแล้วอุทิศบุญให้เทวดาของสามี
อืม
เออรู้สึกเขาก็ใจดีกับเราขึ้นนะ
เห็นไหม
อ๋อ
เรื่องเทวดาประจำตัว
แค่วันสองวันเองอะแบบไม่น่าเชื่ออะไรเงี้ยเราเฮ้ยเราก็ไปเล่าทุกวันเลยนะวันนี้แปลกๆแล้วอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
มันมันเหมือนปาฏิหาริย์อันนี้อันนี้มันแล้วก็ใส่เสื้อ
อืม
เพิ่มความเชื่อมั่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีขึ้นค่ะก็ขอบคุณคุณวี
นั่นแหละคุณวีคนนั้นแหละเออ
ผู้แนะนำป้าเพลิน ผู้แนะนำป้าเพลินป้าเพลินก็คือให้เราช่วยขับรถช่วยเหลือในการขับรถก็มาเจอสถานที่ที่ดีๆอันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็มาแอบมองก่อนหนึ่งวัน
ค่ะ
ตอนแรกบอกอาจารย์ดุจัง
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ
บางทีเรานั่งดูเราบอกอาจารย์ดุจังเลย
กลัวไหม
ไม่กลัว
ค่ะ ดูแล้วทำไมไม่กลัว
น่ารักจะตายไม่เห็นน่ากลัวเลยน่ารักอืม
ดุแต่ไม่กลัว
คนที่เขาเป็นฝ้าที่เป็นมาที่หมอบอกว่ารักษาไม่หายเลยอะเป็นกระเป็นหนวดเงี้ยเขาเขาหายภายในเวลาอันรวดเร็วค่ะบางคนแค่เดือนเดียวแล้วก็บางคนรู้สึกได้ภายในวันสองวันที่ใช้เนี่ยแล้วเขารู้สึกแข็งแรงกระฉับกระเฉงอันนี้มันเกิดจากอะไรคะพระอาจารย์คะ
ก็ ในส่วนหนึ่งก็เกิดจากแร่ธาตุ แล้วก็พลังงานพีระมิดที่ดูด สาร ธาตุบริสุทธิ์เนี่ยเข้าไป อันที่สองก็คือจิตของบุคคลนั้นไม่มีแรงต้าน คือเขาเขามีความเชื่อมั่นว่า
อ๋อ
สิ่งนี้จะมีประโยชน์แก่เขาเขามีความศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสว่า
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้จะต้องเป็นจริงเขาต้องได้รับผลจริงเขามีความเชื่ออย่างนี้
ค่ะ
สิ่งต่างๆก็เกิดขึ้นกับเขาในด้านบวกด้านที่ดีพีระมิดอันเล็กๆเล็กๆเนี่ยซ้อนกันพกติดตัวรูตัวเนี้ยสำหรับที่จะดูดเส้นแรงแม่เหล็กในตัวเราออกมันก็จะดูดปานมโนธาตุเข้าในร่างกายเรา
อ๋อ อันนี้พกติดตัวใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ
เราอากาศตรงหัวใจ ต้องเอาแนบเนื้อ
ต้องเอาแนบกับผิว
ต้องแนบเนี่ยต้องแนบเนื้อ
ค่ะ
เราก็เอาอากาศเข้าไปผิวผิวหนังผิวเนื้อตรงหัวใจ เมื่อเราอย่างนี้เราหายใจถึงท้องได้สบาย
อืม
แล้วก็ดีสำหรับนั่งสมาธิและสุขภาพเราก็ดี
ค่ะ
ถ้าเรานั่งสมาธินี้ก็จะเห็นแสงสว่าง กรณีที่คุณโยมทำเครื่องสำอางนี้เราก็ใช้พีระมิดก้อนใหญ่ๆ
ค่ะ
แล้วก็หมุนด้วย ด้วยปั๊ม
ค่ะ
ประมาณห้าชั่วโมงด้วยกัน
ค่ะ
ซึ่งโมเลกุลมันจะอัดแน่นมาทำให้ผลิตภัณฑ์นี้ มีมโนธาตุเพิ่มขึ้น เมื่อมโนธาตุมีมากๆเข้าก็ ทำให้จิตใจคนที่ได้รับไปมีความสุขคือปราณนี้มันเป็น วงนอก ของ นิวเคลียส
ค่ะ
คือในส่วนลึกของใจหรือว่าศูนย์กลางของนิวเคลียส ก็เป็นมโนธาตุ
ค่ะ
แล้ว รอบนอกของนิวเคลียสก็เป็นปราณ
อ๋อ
ซึ่งปราณนี้ก็จะมีผลด้านร่างกาย
ค่ะ
แล้วก็มโนธาตุนี้ก็เป็นผลจากจิตใจ
พยาบาลวิชาชีพเจ็ดชำนาญการค่ะ มีมีฝ้าค่ะเมื่อก่อนนี้
ค่ะ
ยังไม่เคยมาแต่ใช้ผลิตภัณฑ์อาจารย์มาประมาณหนึ่งปีกว่าๆค่ะ
ค่ะ
เป็นฝ้ามาประมาณห้าหกปี มาส่องกระจกแล้วก็ไม่สบายใจ <laughs> เสร็จแล้วก็ทีนี้มาดูทีวีอาจารย์อุบล
ถ้า
ก็เลยแบบเอ๊ะลองเลือกผลิตภัณฑ์อันนี้สิแล้วลองมาใช้อันนี้ที่ที่อาจารย์บอกว่าไม่มีสารเคมีอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็ใช้ตั้งแต่มกราห้าสองค่ะ พอมกราห้าสองก็เริ่มสั่งซื้อใช้ พอใช้ไปใช้มาสักสองสามเดือน เอ๊ะมันมาส่องกระจกก็ไม่รู้มันหายไปสักเมื่อไหร่
เดี๋ยวตามให้เอาไหม
ค่ะ <laughs> ไม่เอา
ไม่เอา
แต่มันมันมีกระอยู่ด้วยนะคะ แบบเมื่อก่อนนี้เป็นกระใต้ตามากและตรงบริเวณนี้มันจะขึ้นก้อนใหญ่
ค่ะ
ยังคิดว่ากำลังจะไปเลเซอร์
ค่ะ
ไอ้ก้อนนี้ออกอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวรอสักระยะหนึ่งก่อน
ค่ะ ค่ะ
พอใช้ไปใช้มาไอ้ไอ้ก้อนใหญ่ๆนั้นมันลดลงลดลงเหลือก้อนนิดเดียว
ค่ะไม่เห็นแล้วตอนนี้
ค่ะ
นะคะแทบไม่เห็นเลยไม่ทราบว่าก้อนอยู่ตรงไหนนะคะ
ค่ะ ตรงตรงแถวใต้ตาเนี่ยค่ะ จะเป็นก้อนสีน้ำตาลก้อนโตๆแบบเรียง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 กันเนี่ยค่ะ
ค่ะ เราไม่เชื่อเราไม่ใช่คนหูเบาพระพุทธเจ้าบอกอย่าเชื่ออะไรง่ายๆเราขอพยานหน่อยค่ะอยู่ที่บ้านเดียวกันต้องมายืนยันว่าคุณเตือนใจเกษียณมาตุเรศเนี่ยเขาดีขึ้นจริงหรือเปล่ายืนตรงนี้เลยค่ะคุณอะไรคะ
เลิศศักดิ์เกษียณมาตุเรศครับ
อ่ะบอกสิบอกสิว่าเขาเขาดีขึ้นขนาดไหน
ก็เมื่อก่อนก็จะเป็นฝ้าทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ใต้ตานี้ก็จะมีแบบถุงน้ำนะฮะถุงน้ำแล้วก็เป็นเม็ดๆคล้ายๆแบบสิวนะฮะ ก้อนสีน้ำตาลแล้วก็เป็นเม็ดๆนะครับนะขาวๆรอบๆนะฮะ หลังจากที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนึงไปแล้วเนี่ยก็ก็จางนะฮะอย่างที่ที่ที่แฟนผมบอกนะฮะแล้วมาใช้ของอาจารย์อุบลก็หายไปเลย สังเกตว่าหน้าหน้าดีขึ้นครับหน้าใสขึ้น นะเป็นสาวขึ้นครับ
อ่าปรบมือให้หน่อย
เป็นสาวขึ้น
แล้วนิสัยล่ะ
อ๋อนิสัยก็เปลี่ยนไปนะครับหลังจากที่ใช้นะฮะ ด้วยความสัตย์จริงเมื่อก่อนนี้เขาจะเป็นคนที่หงุดหงิดมาก อารมณ์มากเจ้าอารมณ์มาก
ค่ะ
นะครับหลังจากที่ใช้ก็จริงๆนะฮะเย็นลงเหมือนน้ำ
ค่ะ
เย็นมากๆเลย
ค่ะ
นะครับ
พอใจไหมคะ
พอใจมากครับ
ได้เมียใหม่ไหมคะ
เหมือนเลยครับเหมือนได้เมียใหม่ <laughs> ก็มีความสุขมากครับมีความสุขครอบครัวก็มีความสุขนะครับ
ค่ะ
ครับเราเหมือนกับว่าครอบครัวของผมนี่ถือว่าเป็นครอบครัวบุญจริงๆนะครับไปไหนเราจะไปด้วยกันทำบุญก็ทำด้วยกันหมดไปทั้งครอบครัวครับ
เอามาเรียกลูกมาหน่อย
สามคนนะครับ
ครอบครัวตัวอย่างนะคะที่เป็นจริงอย่างที่ คุณเตือนใจแล้วก็คุณ
เลิศศักดิ์ครับ
คุณเลิศศักดิ์พูดไว้จริงๆ
นี่นี่ก็เหมือนกันนะครับ ลูกลูกคนนี้ก็เหมือนกันนะครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนที่ไม่ได้ใช้นะของของอาจารย์นะครับก็จะมีสิวเต็มเลยนะครับ รอบรอบข้างมีหมดเลย หลังจากที่ใช้ของอาจารย์ก็รู้สึกว่า หน้าผ่องขึ้น ครับนี่ ผมไม่แน่ใจนะครับ
ใช้ใช้คิวใช้คิวเทน อย่างเดียวสบู่ สบู่น้ำนมข้าวกับคิวเทนแค่นี้
ครับ
เนี่ยเห็นไหมไม่ต้องใช้เยอะ
ครับ
พอพอฟอกเสร็จรู้สึกมันนุ่มค่ะพอจับพอมันนุ่มเราเอ๊ะ
ค่ะ
เออนุ่มทันทีนะแล้วหอมพอฟอกแล้วหอมติดตัวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตรงไหนที่พวก ขาหนีบดำหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ฟอกแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะขาวขึ้นเลยหรอกนะ
ค่ะ
จนตอนหลังก็ ไปเจอด้วยความบังเอิญว่าว่ามันขาวขึ้น
ค่ะ
ก็เลยซื้อตุนใหญ่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามิราเคิลนะ จะเด็กลงเลยอ่ะยิ่งผ่านไปไปเยี่ยมคุณสุมาด้วยนะเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเห็นตกใจแล้วโอ้โหคุณสุเนี่ยเรารู้จักคุณสุมาก่อนคุณนุกูล
ค่ะ
คุณสุนี่รู้จักมา เกือบห้าปีแล้วนะ คือคือมาเห็นตอนนี้เขาแบบเขาเด็กแล้วผิวเขาผ่องกระจ่าง
อายุเยอะไหมคะ
ก็ประมาณห้าสิบ
อืม
แต่เขาเด็กลงอ่ะหน้าเขาเด็กลงเห็นชัดๆดูในทีวีเนี่ยเพราะเราจะมีรูปเขาถ่ายเป็นระยะระยะเหมือนที่มาเยี่ยมคุณนุกูลนะ
อ๋อ
มันจะมีพัฒนาการขึ้นมาแล้วเขาใช้มิราเคิลใช้ตั้งแต่เริ่มออกใหม่ๆที่พอเราเริ่มออกเขาก็ลงมิราเคิล
ค่ะ ของครูก็ใช้
เขาเปลี่ยนมากเลยเหมือนคุณนุกูลเนี่ยมาครั้งนี้สาวขึ้น
ตอนนั้นที่ครูใช้ที่ว่าใส่เสื้อสีชมพูนั้นยังไม่ได้ใช้
อ่านั้นยังไม่ออกมิราเคิล
ค่ะ
เนี่ยแต่ตอนนี้สวยสาวผิวอ่ะโดยเฉพาะผิวอ่ะแต่หน้าหน้าเด็กอ่ะคือไม่รู้เป็นไงอ่ะ
แต่น่าน่าจะเนื้อจะเนียน
พี่สาวกับลูกสาวเขาอ่ะ เขาก็เอาไป
อืม
ใช้เอาไปใช้บ้างพอไปใช้ทีนี้เขาถูกใจผู้ใช้แล้วดีลูกสาวเขาเป็นสาวรุ่นๆน่ะพอเสร็จแล้วก็มีสิวอุดตันสิวอะไรอย่างนั้นน่ะหน้าก็จะเรียมขึ้นเกลี้ยงขึ้นแต่นี้เขาก็เลยใช้ประจำพอเสร็จก็จะโทรมาหาเราสั่งให้ทิ้งซื้อให้ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ใช้ใช้แล้วก็เห็นผลดีก็ว่าเออหน้าเราตอนแรกตรงเนี้ยจะดำ
ค่ะ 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 อืม เป็นฝ้า
คือทาแป้งแล้วก็ยังจะเห็น
อ่าฝ้านี่เอาอะไรมาปิดมันก็เห็น
ช่วงหลังพอใช้ใช้ ใช้ใช้มาเรื่อยๆมันก็ รู้สึกว่าหน้าทาแล้วไม่ค่อยดำ
อืม
ก็ดีอ่ะก็แนะนำเพื่อนๆหลานๆแล้วก็พนักงานที่ทำงานเนี่ย อืมก็มีคนใช้ใช้แล้วก็เริ่มดีขึ้น
อืม อืม
และลูกชายที่เคยเป็นสิวอ่ะแล้วเป็นหน้าแดงๆเห่อๆตอนนี้ ดำแดงๆอะไรอย่างนั้นอ่ะก็ค่อยยังชั่วก็จางลงอ่ะหลังจากเป็นฝ้ามายี่สิบปีตอนนี้ก็คือจางน้อยลงไปมากในแค่ระยะเวลาแค่ห้าเดือน
ค่ะ แต่ดูสดชื่นขึ้น
หน้าเด้ง
เนี่ยทำไมสวยกันหมดเลยเนาะทุกคนเลยมาครั้งเนี้ย
ติดเจ้าของร้าน
หน้าตาผ่องใส
อายุเท่าไหร่เขาถามนะอายุเท่าไหร่อ่ะให้ทาย
อ่า อ่า
บอกห้าสิบกว่านิดหน่อย บอกหกสิบห้าแล้วโอ้โห เขาว่า
หกสิบห้านะ
หกสิบห้า
โอ้โหแต่ผิวสวยมาก ผิวสวยมาก
ลูกค้าบอกว่า มากี่ปีกี่ปีหน้าก็เหมือนเดิม ไม่แก่สวยมาเชียร์
อืม นี่ทำไมพนักงานที่นี่สวยขึ้นทุกคนเลยบอกมาสิ
โอ้โหคนที่สามแล้ววันเนี้ย
ฮะบอกมาสิ
ฮะ
ว่าทำไมถึงสวยขึ้นกันอย่างนี้
ก็ใช้เครื่องสำอาง
เห็นที่อาจารย์ออกรายการเอ๊ะมัน ก็ใช้มาตั้งนานถ้าแพ้มันก็น่าจะแพ้ตั้งแต่สองสามวันแรกเนาะอ่า
ใช่สองสามนาทีแรกเท่านั้นแหละถ้าแพ้
อ่าทีนี้มันสองเดือนนะคะ
ฮ่า
ก็เลยโทรไปถามอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่ามันเป็นที่ตัวไอ้ที่มันสะสมอยู่ข้างในอะไรเงี้ยค่ะ
ฮ่าฮ่า
ก็เลยหยุดตัวที่ว่าตอนเย็น
ฮ่า
ก็ใช้ตัวนั้นตัวเดียวแล้วก็เพิ่ม เนี่ยค่ะ
ฮ่า
balancing มาใช้
ฮ่า
ก็ ใช้ไป แล้วก็ตามขั้นตอนที่อาจารย์บอกว่าให้หยุดวันเว้นวันวันเว้น